เราทุกคนเกิดมาเพื่อเรียนรู้ มีศาสตร์ ความสำเร็จหลายเรื่องมากเลยนะคะแม้กระทั่งศาสนาวันนี้โค้ชแพมก็ฟัง เอ่อเรื่องนึงเหมือนกันที่แบบขออนุญาตเราเรายกตัวอย่างให้ฟังแล้วกันว่ามีอย่างศาสนาเนี้ยก็จะบอกว่านะคะเหมือนชีวิตเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ เพื่อมาเล่น เพื่อมาได้เรียนรู้ว่า แบบเนี้ยเราจะต้องเจออะไรเหมือนมาทดสอบจิตนั่นแหละ เหมือนมาทดสอบระหว่างทางการดำเนินชีวิตอะนะคะ แล้วคุณผ่านการทดสอบแล้วคุณก็จะดีขึ้นเก่งขึ้น คุณก็จะสำเร็จในทางโลกทางโลกคือการเป็นคน นะคะก็คือเมื่อความโกรธมันน้อยอะความเครียดมันก็จะน้อย อายุมันก็จะยืนความสุขมันก็จะมาแทนที่เซลล์ก็จะทำงานปกติเซลล์ใหม่ก็จะทำงานแต่สิ่งที่แข็งแรงเป็นเซลล์ที่แบบสุขภาพดีเซลล์เศรษฐี อะไรแบบนี้แต่ถ้าเราคิดลบมันก็จะเป็นเซลล์ของคนทั่วไป นะคะดังนั้นก็อยากเป็นเซลล์เศรษฐีหรือเป็นเซลล์ทั่วไปก็ดึงตัวเองกลับมาสร้างความสุขให้กับตัวเอง นะคะเราต้องเจอไหมเจอแน่นอนค่ะ ทุกคนต้องเจอค่ะแต่คุณจงเชื่อตอนแรกโค้ชแพมไม่เข้าใจหนังสือเรื่องที่แบบ เมื่อมันจะมีหยินกับหยางมันจะมีด้านบวกด้านบวกกับด้านลบ เมื่อก่อนโค้ชแพมไม่อ่านหนังสือแล้วมันใช่หรอ นะคะแล้ววันหนึ่งคุณจะตอบว่ามันใช่ถ้าคุณเป็นคนที่คิดบวก